ฮัลโหล ระหว่างที่เดินทางมาเอาผลตรวจโควิดนะคะ ฝนฟ้าก็เป็นใจมากเลย ฝนตกหนัก
ค่ะ ตอนนี้สโมก็เพิ่งไปรับผลตรวจโควิดกลับมานะคะ เป็นผลตรวจโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนบินสำหรับการบิน ไปที่สหรัฐอเมริกา ก็ผลตรวจออกมาว่าไม่ติดโควิดนะคะ Fit to fly เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ก็จะต้องเตรียมตัวออกจากที่พักประมาณทุ่มครึ่ง เพราะว่าสถานี Airport Link จะปิดประมาณสองทุ่ม
ออกจากที่พักแล้วนะคะ แล้วก็ให้น้องที่โรงแรมช่วยลากกระเป๋ามา ฮัลโหล ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนสถานีรถไฟฟ้า Airport Link นะคะ รอรถไฟฟ้าอยู่ อย่าหาทำนะกับกระเป๋าสองใบนี้ หนักมาก <laughs> แล้วก็เหนื่อยมาก ร้อนมาก เหงื่อแตกเลยเนี่ย อันนี้ที่ขึ้นมาจากชั้นใต้ดินนะ ทุกสิ่งทุกอย่างปิด เป็นป้ายอย่างเงี้ย ค่ะมาถึงที่สนามบินแล้วนะคะ อันนี้พอดีว่าเนี่ยดูสภาพก็คือเงียบมาก แล้วสโมต้องการจะแลกตังไปนิดหน่อยเนาะ ตอนนี้เขาไม่มีบูธที่มีคนละ เขาก็เปลี่ยนเป็นตู้ exchange ให้ แล้วก็กดปุ่มเลือกทำรายการได้เลยเนาะ อ่า เดี๋ยวจะกดให้ดู จริงๆทำรายการเสร็จไปแล้ว แล้วก็เลือก
Select your desired Confirm the precautions and press Confirm the precautions and press the confirm button.
อ่ะ
Select your desired set.
อันนี้ก็เลือกเอานะว่าจะซื้อในจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ซื้อโดยระบุจำนวนก็ได้
Specify the desired number of banknotes.
ก็ มีเฉพาะ banknote ห้าสิบ ห้าสิบดอลลาร์กับหนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะ แล้วก็จะเอาเท่าไหร่ก็เลือกเอา เห็นไหม แล้วมันก็จะขึ้นยอดมาให้ดูตรงนี้ แต่ว่าเราก็ต้องเสียบพาสปอร์ตด้วยนะ เตรียมพาสปอร์ตให้พร้อม แล้วก็ใส่เงิน พอใส่เงินเสร็จ ก็จะคำนวณมีใบเสร็จ แล้วก็เงินก็จะออกมาทางช่องนี้ อันนี้คือการแลกเงินแบบใหม่นะ นี่นะคะ เมื่อกี้ที่เราไปเอ่อไปหยอดตู้มา ห้าสิบดอลลาร์ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดบาท อันนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่อาคารผู้โดยสารขาออกแล้วนะคะ รอเวลาเพราะว่าเครื่องออกตีหนึ่งสี่สิบห้าเนาะ ตอนนี้เพิ่งจะสามทุ่มสามนาที ก็ต้องรอไปอีกยาวๆเลย กว่าเคาน์เตอร์จะเปิด หลังจากที่ไปตามหารถเข็นมาจนได้นะคะ อันนี้ ยี่สิบแปด นิ้ว ยี่สิบห้า นิ้ว carry on อันนี้บรรยากาศภายในอาคารผู้โดยสารขาออกนะคะ ก็ยังมีคนบินอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ได้ boarding pass มาแล้วนะคะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วหย่อนกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ต้องไปเอ่อ ไปส่งใบจอสิบสองที่ช่องของกรมแรงงาน ลืมไปแล้วว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราหย่อนใบก่อนเนาะ เมื่อกี้ไปหย่อนใบจองอสิบสองที่ ช่องกรมแรงงานเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็ผ่าน security เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็เดินเข้ามาในเกตข้างในแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูสภาพภายในนะว่ามันเงียบแค่ไหน อันนี้จุดแรกที่เราต้องเจอนะคะ เงียบมาก วังเวงสุดๆ ปิดหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วฤดีพรก็จำไม่ได้ว่าฤดีพรอยู่เกตไหน เอ่อ E เกต E ห้านะคะ โอเค let's go ท่านผู้ชม เงียบสงัด เมื่อกี้คือที่เราดับกระเป๋าคือกระเป๋าน้ำหนักเกินเนาะ เกินใบละหนึ่งกิโล แสดงว่าตาชั่งของเรานี่ ใช้งานไม่ได้จริง อันนี้ก็เลยดึงออกมาใส่กระเป๋า carry on นะคะ ก็ดึงออกมาแค่ผ้าห่มผืนเดียว ผ้าห่มก็คือหนักหนึ่งกิโลแล้ว กิโลกว่า แล้วก็วิตามินขวดหนึ่ง ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ สรุปเจ้าหน้าที่ให้เอาออกแค่กระเป๋าใบเดียว อีกใบหนึ่งก็ไม่ต้องรื้อ แล้วก็ carry on เราก็เลยหนักมาก ก็เลยต้องเอารถเข็น ใส่รถเข็นมา ก็เดินไปค่ะ รกร้าง จริงๆก็ยังมีคนขายของอยู่นะ บางร้าน ดิวตี้ฟรีก็ยังเปิดขายของนิดหน่อยนะ แอลกอฮอล์ขนม ฉันอยากได้ ฉันอยากได้ อ่า และแล้วเราก็เจอร้านที่เปิดขายกาแฟ และขายน้ำ
ตอนนี้ก็คือนั่งรอเวลาอย่างเดียวเลย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าส้มจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่าชั้น Economy Class ที่ส้มนั่งที่นั่งกว้างแค่ไหนใช้เครื่องอะไร บินกับสายการบินนี้นะคะ เป็นสายการบินที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่เนาะอืมไปดูกัน